สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะ ณ วิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ มาเชิญชมกันได้เลยนะคะ ว่าภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง มาเริ่มด้วยวิทยาเขตแรกนะคะ วิทยาเขตโคราชค่ะ สิ่งที่วิทยาเขตโคราชนำมาให้เราชมนะคะ ก็จะมีเครื่องปั้นดินเผาดินด่านเกวียนค่ะ อันนี้แมวสีสวาทค่ะ แมวประจำจังหวัดของโคราชน่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแผนที่ในจังหวัดโคราชทั้งหมดค่ะ โคราชนะคะมีด้วยกันทั้งหมด 32 อำเภอเลยค่ะ ต่อมานะคะของดีประจำจังหวัดโคราชค่ะ ผัดหมี่โคราชค่ะ ตัวนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นผ้าไหมดีค่ะ งานเขาปานีตมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย
ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปชมซุ้มของวิทยาเขตขอนแก่นนะคะ ซึ่งวิทยาเขตขอนแก่น ได้นำวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการทอผ้าไหมมาให้ได้ดูได้ชมกันนะคะ พอเดินเข้าไปในซุ้มนะคะ ก็จะเจอวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการทอผ้าไหมนะคะ กระสวยใส่ด้ายใช้สำหรับใส่เส้นไหมหรือเส้นด้ายในการทอผ้าค่ะ ไม้คีบทำจากไม้ไผ่ใช้สำหรับเขี่ยรังไหม ในปั่นด้ายใช้กรอเส้นด้ายเข้าไม้หลอดสำหรับเป็นเส้นพุ่ง เครื่องอิ้วฝ้ายใช้สำหรับแยกเปลือกและเม็ดฝ้ายออกจากปุยนุ่น และชิ้นสุดท้ายนะคะคืออัก เป็นเครื่องสำหรับดัดด้ายหรือไหมค่ะ
ต่อไปเราก็จะพาไปชมวิทยาเขตสกลนครกันค่ะ เข้ามาแล้วก็จะมาพบอุปกรณ์การทำฝ้ายหรือผ้าไหมคำนะคะ ที่ถืออยู่คือไหมคามนะคะ สีสวยมาก ต่อมาก็จะเป็นผ้าไหมคามนะคะ ผ้าไหมพื้นเมืองของจังหวัดสกลนคร และยังเป็นเสน่ห์ของคนสกลนครด้วยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในปั่นด้ายนะคะ ที่ใช้สำหรับปั่นด้ายเอาไปทำไหมคามค่ะ ถัดมาก็จะเป็นอักไหมหรืออักด้ายค่ะ
มาถึงซุ้มสุดท้ายนะคะ เป็นซุ้มของวิทยาเขตสุรินทร์ ก็นะคะ ซุ้มของวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นซุ้มเกี่ยวกับพิธีกรรมงานบวชนะคะ ซึ่งภายในซุ้มนะคะ จะประกอบ ตกแต่งไปด้วยผ้าไหมค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ที่ทุกท่านได้เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ ที่ ทอเป็นรูปสัตว์นะคะ ก็คือช้างนั่นเอง ซึ่งช้างนี้นะคะ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมนะคะ ตามความเชื่อของ ชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ เป็นการทำบายศรีนะคะ ซึ่ง ในนี้นะคะก็จะมีข้าวตอกนะคะ ใบตอง มีกล้วย มีธูป มีเทียนนะคะ แล้วมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของงานสืบสานวัฒนธรรมของแต่ละวิทยาเขตค่ะ